ไข่ดาวน้ำเป็นอาหารสำหรับผู้ที่อยากกินไข่แต่ไม่ต้องการไขมัน หลายๆคนอาจคิดว่าทำง่ายๆ แค่ต่อยไข่ลงในน้ำเดือด พอสุกก็ตักขึ้น แต่รู้ไหมว่าคุณจะได้ไข่แดงน้ำไม่ใช่ไข่ดาวน้ำอย่างที่ต้องการ วิธีทำที่ถูกต้องคือต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดให้หรี่ไฟลง เหลือเพียงเดือดปุดๆเท่านั้น จากนั้นใส่น้ำส้มสายชูลงในหม้อสัก 2-3 หยด วิธีใส่ไข่ลงไปในหม้อ อย่าตอกไข่ลงในหม้อโดยตรง เพราะไข่แดงมีสิทธิ์แตกได้ ให้ตอกไข่ใส่ถ้วยเตรียมไว้ ค่อยๆเทลงหม้อที่มีน้ำเดือดปุดๆ เท่านี้คุณก็จะได้ไข่ดาวที่ไข่ขาวไม่กระจายออกจนเต็มหม้อ วิธีทำไข่ดาวน้ำนั้นไม่ยาก หากรู้เคล็ดลับที่ถูกต้อง คราวหน้าเราจะนำวิธีทำไข่เจียวมาให้ลองทำกันค่ะ